ก็วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับหัวข้อที่ว่าอาคาอินุมีโอกาสมาอีกไหมนะทุกคน ก็ไปเริ่มกันเลยนะทุกคน ก่อนที่ อี เอ็กซ์ สองปีหรือที่ว่าโอเด้งกับโรเจอร์จะมานี้ต้องมีตู้ดักมาให้เราสุ่มนะครับทุกคน ก็จะมี อี เอ็กซ์ เก่ามาให้สุ่มนะครับ ซึ่งตัวเกมก็จะดักเราในโดยที่เอา อี เอ็กซ์ เก่ามาดักเพชรนะทุกคน ถ้าเกิดว่าตอนที่โอเด้งกับโรเจอร์กำลังจะมานะครับ ก็มีตู้ไหนมาล่อเราบ้างนะทุกคน ก็จะมีตู้แชงมานะทุกคน แล้วก็ตู้พวกหนวดดำนะครับ แล้วก็แล้วก็บิ๊กมัมนะครับทุกคนที่มาให้เราสุ่ม ก็ซึ่งตัวพวกนี้จะเป็น อี เอ็กซ์ ที่นิยมเล่นในยุคก่อนที่โรเจอร์กับโอเด้งจะมานะครับ ซึ่งก็เปรียบเสมือนว่าถ้า อี เอ็กซ์ สาม ปีที่กำลังจะมานี้ต้องมี อี เอ็กซ์ เก่าเออของสองปีจะมาให้เราสุ่มนะทุกคน ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงมากเลยนะครับที่อาคาอินุอย่างหมาแดงจะมาให้เราสุ่มนะครับ เพราะว่าผมก็จะเปรียบเสมือนว่าโอเด้งก็เหมือนกับแชงค์นะทุกคน แล้วก็โรเจอร์ก็เป็นของหนวดดำของของหนวดดำนะครับ แล้วก็บิ๊กมัมแม่ใหญ่ก็จะเป็นของอาคาอินุนะครับ ทุกคนมาประจำตัวพวกโอเด้งกับโรเจอร์พวกนี้จะมาเป็น อี เอ็กซ์ ของสองปีนะครับทุกคนมาดักในรอบของ อี เอ็กซ์ สาม ปีนะทุกคนก็ความคิดผมนะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะกลับมาให้เราสุ่มนะทุกคน เพราะว่าหมาแดงมันโกงมากเลยนะครับ ตอนนั้นเพราะว่าหมาแดงนี้อาคาอินุโกงมากเลยนะครับ ก็อาจจะมามาล่อให้เราสุ่มได้นะครับทุกคนก็ใครที่อยากได้ก็สามารถเปิดได้นะทุกคน ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน คลิปนี้เป็นการคาดไว้คาดคะเนไว้นะ ก็คลิปนี้เป็นการคาดเดานะทุกคน